เคยสงสัยไหมคะว่าพ่อแม่ที่ไหนเขาตั้งชื่อลูกว่าแผลเป็นกัน ใช่แล้วค่ะ สกาไม่ได้ชื่อสกาที่แปลว่าแผลเป็นมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ไม่ได้มีแผลเป็นที่ตามมาตั้งแต่แรก แล้วเอ้า ไปโดนอะไรมา ใครเปลี่ยนชื่อให้ และก่อนที่จะเหี้ยมถึงขนาดฆ่าพี่ชายตัวเอง สกาต้องเจออะไรมาบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะสวัสดีค่ะ โอปอจากช่อง Disney Babe ช่องที่จะเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับดิสนีย์ที่ทุกคนไม่เคยรู้มาก่อน เพราะฉะนั้นใครที่บ้าดิสนีย์เนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิงกระเบลจะได้รู้ทันทีที่โอปอลงคลิปใหม่เลย ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอเกริ่นก่อนว่าจักรวาลของหนังดิสนีย์แต่ละเรื่องเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง เพราะว่าจะประกอบไปด้วยเนื้อเรื่องจากหนังหลักที่ฉายในโรง หนังภาคต่อที่ทำขายเป็นวิดีโอเลยแบบไม่ได้ฉายในโรงหนัง หนังสือนิทาน ซีรีส์การ์ตูนในทีวี ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยทีมงานคนเขียนบทก็มักจะเป็นคนละทีมกันเลย แล้วบางทีเนี่ยคนทำก็ไม่ได้เป็นดิสนีย์ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเนื้อเรื่องหลักจริงๆจะเน้นจากหนังที่ฉายในโรงมากกว่า เพราะว่าได้รับการพัฒนามา สี่ถึงห้า ปีกว่าทั้งนั้นเลย ไม่ได้เหมือนการ์ตูนภาคต่อที่ไม่ได้ฉายในโรงหนังหรือซีรีส์ที่แค่ได้แรงบันดาลใจมาจากหนังหลักค่ะซึ่ง back story หรือว่าภูมิหลังของสกาเนี่ยไม่ได้ถูกพูดถึงในหนังหลักอย่าง The Lion King เลย แต่จะถูกพูดถึงในการ์ตูนส่วนเสริมอยู่สองครั้ง และหนังรีเมคแบบ Live Action อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งทั้งสามเวอร์ชันนี้ก็คือไม่เหมือนกันเลย แต่เราก็จะเอามาบอกให้ครบทั้งสามแบบด้วยกันนะคะ แล้วมาดูกันค่ะว่าเวอร์ชันไหนน่าจะเป็นเวอร์ชันที่จริงที่สุดเริ่มจากหนังสือนิทาน The Lion King Six New Adventure เล่มที่หนึ่งที่มีชื่อว่า A Tale of Two Brothers หนึ่งในหนังสือนิทานซีรีส์หกเล่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ปีเดียวกับปีที่ The Lion King ฉายเลยค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอวงเล็บไว้ก่อนว่าถึงแม้ว่าจะเขียนว่าเป็นของดิสนีย์ แต่ว่าคนเขียนคนวาดและก็สำนักพิมพ์คือไม่ใช่ของดิสนีย์เลย โดยในเวอร์ชันนี้นะคะก็ได้เล่าไว้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยสกามีชื่อว่าทากะซึ่งทากะเนี่ยมีความอิจฉาในตัวมูฟาซาที่เป็นพี่ชายสูงมาก เพราะนอกจากจะไม่มีทางที่จะได้ขึ้นเป็นคิงต่อจากพ่ออย่างที่ตัวเองอยากเป็น เขายังรู้สึกว่าพ่อเนี่ยรักมูฟาซามากกว่า ก็ด้วยความอิจฉานะคะ ก็เลยทำให้ทากะได้พยายามฆ่ามูฟาซาถึงสองครั้งด้วยกัน โดยครั้งแรกเนี่ยก็ได้เอางูเห่าไปวางไว้ข้างๆมูฟาซาที่กำลังหลับอยู่ แต่ก่อนที่งูเห่าตัวนั้นจะลงมือกัดมูฟาซา ราฟิกี้ก็ได้เข้ามาช่วยได้ทันพอดี หลังจากนั้นทากะก็ได้หลอกให้มูฟาซาไปที่หนองน้ำแห่งหนึ่งที่มีควายป่าตัวใหญ่เก็บน้ำไว้ใช้ไม่แบ่งสัตว์ตัวอื่นทั้งๆที่เป็นช่วงหน้าแล้งแต่คุณควายไม่ฟังค่ะกลับโกรธมากๆแล้วก็หันมาโจมตีมูฟาซา ส่วนทากะที่อยู่ในเหตุการณ์ก็หัวเราะที่พี่ชายโดนวิ่งไล่ก็เลยทำให้ควายตัวนั้นได้ยินเสียงแล้วก็หันไปโจมตีทากะแทนจนทากะได้รับบาดเจ็บที่ตาแล้วก็กลายเป็นรอยแผลเป็นในที่สุด จากเหตุการณ์นั้นนะคะทากะก็ได้ยอมรับกับพ่อว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นแผนของตัวเองแล้วก็พยายามที่จะอธิบายความน้อยเนื้อต่ำใจของตัวเอง แต่พ่อของทั้งสองเนี่ยกลับบอกว่าทากะจะต้องใจเย็นมากกว่านี้ก็เลยทำให้ทากะไม่พอใจมากๆและบอกให้ทุกคนเรียกตัวเองว่าสกาเพื่อเป็นการย้ำเตือนตัวเองถึงความน่าอับอายและความพ่ายแพ้ในวันนั้น แล้วก็ต่อด้วยเวอร์ชันที่สองนะคะที่เป็นเวอร์ชันเรื่องราวจาก The Lion Guard ซีรีส์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Lion King ที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ โดยในเวอร์ชันนี้เนี่ยสกามีชื่อว่าอัสคาริถึงแม้ว่าจะเป็นสิงโต introvert แบบชอบอยู่คนเดียวแต่กลับมีนิสัยดีและก็มีวินัยมากๆโดยเขาเนี่ยมีหน้าที่ออกลาดตระเวนพื้นที่ทั้งอาณาจักรให้อยู่ในความสงบเรียบร้อย แต่แล้ววันหนึ่งค่ะอัสการิก็ได้เจอกับสิงโตที่ไม่เคยเจอมาก่อนสิงโตตัวนั้นเนี่ยกำลังวางแผนที่จะฆ่ามูฟาซาเพื่อที่จะได้ครอบครองอาณาจักรเป็นของตัวเองและก็ได้หว่านล้อมอัสการิค่ะให้ร่วมแผนการด้วยแต่อัสการิก็ปฏิเสธไปค่ะก็เลยทำให้สิงโตตัวนั้นเนี่ยต้องใช้แผนสองโดยการหลอกอัสการิให้ไปที่โขดหินที่มีงูซ่อนอยู่และก็ทำให้งูตัวนั้นฉกไปที่หน้าของอัสการิโดยบอกว่าจะช่วยเอาพิษงูออกให้ถ้าเกิดว่ายอมร่วมแผนการด้วยแต่อัสคาริก็ยังยืนยันที่จะไม่ร่วมมือและก็ฆ่าสิงโตตัวนั้นทิ้งด้วยความจงรักภักดีต่อพี่ชาย หลังจากนั้นนะคะเมื่ออัสคาริได้กลับไปยังที่ Pride Rock เขาก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้มูฟาซาฟังโดยหวังว่าจะได้รับการชื่นชมแต่ผิดคาดเลยเพราะว่ามูฟาซาเนี่ยกลับหัวเราะกับเรื่องที่เกิดขึ้นและเรียกอัสการิว่าสกาตามรอยแผลเป็นใหม่บนใบหน้าแล้วก็หันไปทำอย่างอื่นที่สำคัญมากกว่าแทน ก็จากเหตุการณ์นั้นค่ะก็เลยทำให้สกาเนี่ยโกรธมากแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ก็ถึงแม้ว่าเวอร์ชันนี้นะคะจะเป็นเวอร์ชันการ์ตูนของดิสนีย์เองเลยแต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้เนี่ยก็เหมือนจะเป็นการ์ตูนที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก The Lion King มากกว่าเพราะว่า The Lion Guard เนี่ยมีเรื่องพลังเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวด้วยทั้งๆที่เรื่อง Lion King ต้นฉบับเนี่ยจะวางอยู่บนหลัก Circle of Life ที่ทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมชาติจริงๆมากกว่า และมาถึงเวอร์ชันสุดท้ายค่ะเป็น Back Story จากหนัง Live Action ของ The Lion King ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งก็เหมือนเวอร์ชันอื่นๆนะคะที่ถึงแม้ว่าสกาเนี่ยจะเกิดมาในครอบครัวของผู้นำสิงโตแต่สกาจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกอยู่เสมอด้วยความที่เขาเนี่ยเกิดที่หลังมูฟาซาและไม่มีทางที่จะได้เป็นคิงแน่นอนเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกบังคับให้อยู่ในจุดที่ทำอะไรไม่ได้นอกจากดูพี่ชายขึ้นเป็นคิงในขณะที่ตัวเองเนี่ยก็อยากไปอยู่ในจุดนั้นมากๆเหมือนกัน โดยในช่วงที่สกาเป็นวัยรุ่นนะคะ เขาก็ได้หลงรักกับสิงโตที่ไม่มีวันจะหันมามองสกา ซึ่งก็คือซาราบีคู่ของมูฟาซาหรือว่าแม่ของซิมบ้านั่นเอง โดยสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันนะคะว่าซาราบีเนี่ยก็ได้เลือกมูฟาซา แล้วก็ไม่มีอะไรที่สกาจะทำให้ซาราบีหันมามองได้ โดยจุดนี้เนี่ยก็ยิ่งทำให้ความแค้นที่มีต่อพี่ชายอย่างมูฟาซาเพิ่มขึ้นไปอีก โดยสกาเนี่ยก็ได้ท้ามูฟาซาต่อสู้เพื่อที่จะได้ชิงบัลลังก์ แต่สุดท้ายก็ต้องแพ้ไปค่ะ แล้วก็จากคำพูดของสกาเนี่ยก็มีแนวโน้มสูงมากๆเลยว่าจะได้รอยแผลเป็นบนใบหน้ามาจากการต่อสู้กับมูฟาซานี่เอง และหลังจากที่สกามีแผลบนใบหน้านะคะ ก็เลยทำให้พ่อของสกาเนี่ยมองว่าสกาเป็นสิงโตที่ไม่คู่ควรกับการไปออกล่า เลยทำให้สกาเนี่ยได้แต่เก็บตัวอยู่ในถ้ำ แล้วก็เลยยิ่งทำให้สัตว์ตัวอื่นๆเนี่ยมองว่าสกาน่าสมเพชแล้วก็อ่อนแอ โดยมีพลังเทียบเท่ากับลูกหนูตัวเล็กๆเท่านั้น ซึ่งสกาเนี่ยก็ได้เก็บความแค้นนั้นไว้เรื่อยๆ เพื่อที่จะรอวันปะทุ โดยเนื้อหาเวอร์ชันนี้นะคะ ก็ดูน่าจะเป็นเวอร์ชันที่น่าจะ Official มากที่สุด เพราะว่าสร้างมาจากหนังเรื่อง The Lion King เลย เพียงแต่มีการเพิ่มรายละเอียดจุดบอดของเนื้อเรื่องต่างๆ ให้กลมมากยิ่งขึ้น แต่ยังไงก็ตามแล้วเนี่ยเวอร์ชันนี้ก็ได้ดัดแปลงต้นฉบับไปบ้าง ทีนี้ก็แล้วแต่พวกเราแล้วล่ะค่ะว่าอยากจะเชื่อเวอร์ชันไหนมากที่สุด แล้วคิดยังไงกันบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดกระดิ่งทิงกระเบลไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Have a magical day ค่ะ บ๊ายบาย